ก็อาจารย์ชื่ออาจารย์เบียร์เนาะก็ปัจจุบันนี้ก็ ไลฟ์สดสอนธรรมะอยู่ช่องคนตื่นธรรมก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เป็นพนักงานประจำ บริษัททั่วไป ก็หลายปีตั้งแต่เรียนจบมาแล้วก็ไปบวช อยู่ปีหนึ่งแล้วก็ ตอนนั้นเราศึกษาธรรมะก็ตามประเพณีปู่ย่าตายายไปแล้วก็สึกออกมาใช้ชีวิตทางโลกปกติ ก็ยังไม่ได้อินยังไม่ได้ซาบซึ้งอะไรกับพระธรรมเริ่มมาทำงานประจำก็ไปทำงานประจำอยู่หลายปีก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำงานประจำก็จนมีบ้านมีรถซื้อบ้านซื้อรถได้ ก็เป็นระดับผู้บริหารเป็นระดับแล้วก็ผันตัวมาเป็น consult ที่ปรึกษาให้กับองค์กร แล้วตอนหลังมาเนี่ยเราเริ่มดูดวงในระหว่างทำงานประจำเราก็ดูดวงไปด้วยก็ศึกษาศาสตร์มันน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอยากแสวงหาความพ้นทุกข์จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยทางดูดวงมันก็ happy ดีนะแล้วมันไม่ต้องได้รับแรงกดดันจากใครด้วย แล้วก็เราทำงานคู่กันไปเนี่ยมันก็ได้ก็เริ่มทำทำทำก็ขยายขยายไปเรื่อยๆแต่หลังมาก็เลยผันตัวออกมาทำเต็มตัวเพราะเราคิดรู้สึกว่า มันได้รายได้ดีแล้วเราสบายอ่ะอยู่บ้านไม่ต้องไปวุ่นวายติดรถติดอะไรกับใคร ก็ดูดวงไปดูดวงไปก็ดูดวงอยู่ประมาณ7ปีเกือบเกือบ7ปี ก็ดูดวงแบบใช้ชีวิตไปปกติ เสร็จแล้วปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยเราก็ปฏิบัติภาวนาไปด้วย แล้วก็ดูดวงเราคิดว่าเราจะพ้นทุกข์ได้แล้วทำพิธีกรรมอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่ามันพ้นทุกข์ไม่ได้ เราก็เลยเริ่มต้นเริ่มกับการปฏิบัติแรกๆเนี่ยเราก็ปฏิบัติเพราะว่าเราอยากจะดูดวงแม่นขึ้นเพื่อช่วยเหลือคน แต่หลังมาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันเริ่มเห็นตามความเป็นจริงมันเริ่มสงบ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ใช่ทางออกทางแก้ในการที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้แล้วเราก็ไม่สามารถช่วยใครพ้นทุกข์ได้จริงๆก็เริ่มต้นในการฟังฟังไปเรื่อยๆก็เริ่มศึกษาธรรมะพุทธเจ้า บวกกับการฟังธรรมะจากหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เจ้าวัดป่าบ้านตาด ก็ปฏิบัติไปก็เริ่มเข้าใจก็เริ่มปฏิบัติศึกษาปฏิบัติศึกษาคู่กันไปปฏิบัติคู่กันไป จนในที่สุดเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้ เราก็เลยวันหนึ่งเนี่ยเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปจนเห็นความจริงของธรรมะพุทธเจ้าก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วในฐานะของ ฆราวาส แล้วก็ในฐานะของการเป็นหมอดูเนี่ยคงใช้ชีวิตต่อไปลำบากแล้วไม่ได้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่า เราไปบวชดีกว่า ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปบวชประมาณช่วง ไม่นานนี้ประมาณ2ปีที่แล้ว ก็ตัดสินใจไปบวช เหตุปัจจัยที่เราเริ่มปฏิบัติจริงจังเข้มงวดเพราะเนื่องจากว่าเรากำลังจะตายด้วยป่วยโควิดเมื่อ3ปีที่แล้ว ป่วยโควิดมาก พอเวลามันป่วยโควิดเราจะตายเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว ภาวนาก็ไม่ดีดูดวงก็ไม่ช่วยให้เรารอด ก็เริ่มเร่งทำความเพียรภาวนาช่วงนั้นก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติจริงจังมากลุยกันแบบ มีความเพียรมาก จนพอเราปฏิบัติได้เราก็พอเราจะมีเขาเรียกว่าพอจะเห็นปัญญาได้บ้าง พอเราพอจะเห็นปัญญาได้บ้างเนี่ย เราก็เลยคิดจะไปบวช เราก็เลยเริ่มต้นไปออกบวชแต่ยังไม่ได้บวชก็แค่ไปวัดที่วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีซึ่ง ไปอยู่กับหลวงพ่ออินถวายเจ้าวัดป่านาคำน้อยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว ก็ไปฝากไปอยู่กับท่านเป็นพระขาวช่วงเข้าพรรษา ก็ยังไม่ทันได้บวชแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเราหนีทางโลกอะ เราหนีทางโลกเร็วเกินไปเพราะว่าเรายังเคลียร์ชีวิตตัวเองยังไม่ดีพอ เราก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วเรากลับไปเคลียร์ทางโลกก่อนดีกว่าเพราะตอนนั้นเราเป็นหนี้สินเยอะแล้วเราจะหนีไปบวชไม่ใช่ว่าหนีหนี้แต่ว่าเราหนีเนี่ยเพราะว่าเราหนีความทุกข์ที่มันอยู่ในโลกเพราะเรารู้สึกว่าเราปฏิบัติแล้วเราเห็นโทษแล้วเราอยากบวช ปรากฏว่าพอเวลาเรากลับมาปุ๊บเราก็เลยเคลียร์ลาหลวงพ่อมาก็เริ่มมาเคลียร์ชีวิตตัวเอง แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยประโยชน์จากการที่เราได้ยินได้ฟังธรรมและบวกกับการปฏิบัติมันทำให้เราเนี่ยทิ้งความเห็นผิด ในวันนั้นที่เราเป็นหมอดูเนี่ยเราปฏิบัติธรรมแล้วเราทิ้งหมอดูได้เลยในวันเดียวเราตัดสินใจยุติการดูดวงแล้วใช้เวลาพิจารณาอีกประมาณ3 เดือนเราถึงตัดสินใจไปบวช เราก็เห็นแล้วโอกาสในการที่จะช่วยเหลือคนจริงๆด้วยการเราเคยมีความเห็นผิดปัจจุบันเรามีความเห็นถูก เราสอนคนอื่นดีกว่า ก็เริ่มต้นจากการมาไลฟ์สดเห็นเขารีวิวน้ำหอมว่าช่วยเรื่องการงานการเงินความรักเมตตาช่วยได้จริงไหมคะหรือแล้วแต่ความเชื่อมึงอย่าใช้คำว่าแล้วแต่ความเชื่อใช้คำว่าแล้วแต่ความปัญญาอ่อนของบุคคลน้ำหอมเนี่ยนะจะทำให้มึงรวยคนซื้อน้ำหอมไม่รวยหรอกกูบอกให้คนขายน้ำหอมมารวยมึงฉีดน้ำหอมจะทำให้คนเมตตามึงยังไงไหนมึงตอบกูหน่อยมันปัญญาอ่อนมึงโดนการตลาดหลอกมึงโดนหมอดูหลอกขายน้ำหอมมึงยังไม่รู้ตัวเลยจากคนดูวันหนึ่งก็ 40-50 คน มันก็ขยับมาปัจจุบันก็คนดูประมาณ 16,000 คน 7,000 คนต่อวัน แต่ว่ามันก็จะไม่ต่ำกว่า 10,000 สูงสุดก็ประมาณ 17,000 18,000 ทีนี้อันนี้เฉพาะ TikTok ก็จะมี Facebook YouTube ก็ไลฟ์สดทุกช่อง3ช่องพร้อมกันเลย เที่ยงถึง 4 โมงเย็นทุกวันก็ทำแบบนี้มาตลอด2 ปี ออกพรรษานี้ก็จะครบ2 ปีเต็ม2 ปี ที่ทำมาเนี่ยคนมันก็เริ่มตื่นรู้ตื่นธรรมแต่ในคำว่าที่มาของคำว่าคนตื่นธรรมเนี่ยมันจึงเกิดจากว่าเราเนี่ยตื่นรู้ในธรรมะพุทธเจ้า แล้วเราเนี่ยก็อยากสอนให้คนอื่นตื่นรู้ในธรรมะพุทธเจ้า แล้วคนทุกคนตอนนี้ก็เริ่มตื่นรู้ในธรรมะพุทธเจ้าคนตื่นธรรม มันมาจากการที่เราได้ยินได้ฟังธรรมะใครตื่นคนนั้นก็ตื่นใครรู้คนนั้นก็ตื่นได้ เรารู้คนอื่นก็ต้องรู้ได้เพราะมันเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเรารู้ตามคำสอนคนอื่นก็รู้ตามคำสอนรู้เหมือนกันก็เป็นที่มาของการไลฟ์สดในปัจจุบัน ก็เยอะนะก็ หลักแบบเกือบแสนต่อเดือนมันเป็นโทษของการที่เราได้รายได้มาเนี่ยจากความเห็นผิด จากการที่เราไปแนะนำแบบผิดๆแล้วอาศัยความเห็นผิดของคนอ่อนแอของคนที่กำลังมีความทุกข์ใจอยากปรึกษาเราในฐานะหมอดูเราก็แนะนำเขาไม่ใช่เพราะเราอยากช่วยเขาอย่างเดียวแต่ในเจตนาเราอยากได้ทรัพย์ของเขาด้วย ดังนั้นการแนะนำของเราเนี่ยมันก็แนะนำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองด้วยและผลประโยชน์ของเขาด้วยเหมือนแบบวินวินต่อกันแล้วเราก็หาข้ออ้างว่าเราไม่ผิดนะแต่ความเป็นจริงเรากำลังแนะนำในทางผิดให้กับเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะอันนี้มันไม่ชอบโดยธรรมแล้วเราศึกษาแล้วเราปฏิบัติแล้วเรารู้แล้วแต่เราจะมาเห็นแบบเนี้ยมันไม่ควรแค่ประโยชน์เพียงเล็กน้อยแต่มันจะลากเราเนี่ยลงไปในทางเสื่อมทางเลวได้เราเลิกดีกว่าก็ตัดสินใจเลิกในวันนั้นว่ามันไม่ชอบโดยธรรมแล้ว
หลังจากที่อาจารย์เบียร์มีรายได้เยอะทำให้เกิดความอยากได้อยากมี ซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ยอมรับว่าตอนนั้นฟุ่มเฟือยทำให้เป็นหนี้ไปฟังอาจารย์เบียร์เล่ากันค่ะ
เป็นหนี้มาจากบ้านเป็นหนี้มาจากฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมความอยากได้อยากมีอยากรวยของตัวเองอาจจะก็เริ่มกู้ซื้อบ้าน แล้วก็ฟุ่มเฟือยทุกอย่างตกแต่งบ้านทุกอย่างอย่างหรูหราบ้านอาจารย์เนี่ยลงทุนไปกับมันเนี่ยประมาณ4 ล้าน 5 ล้านในหนึ่งหลังโดยมันผูกลังกับชื่ออาจารย์โดยตรงอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็เป็นหนี้สินพลุงพลังทั้งบัตรเครดิต 4-5 ใบวงเงินเป็นล้านอย่างเงี้ยใช่รวมกันหมดนะก็คือวงเงินแบบมันเฉียดเฉียดล้านอย่างเงี้ยซึ่งเรามีรายได้สูงในสมัยเป็นพนักงานประจำ บวกกับตอนมาเป็นหมอดูเราก็ยังไม่เลิกฟุ่มเฟือยเราก็ยังฟุ่มเฟือยอยู่ พอเวลามันผ่านไปผ่านไปเนี่ยเราก็ต้อง ลิดออกไปทีละอย่างเริ่มสละบ้านสละทรัพย์สมบัติข้าวของอะไรขายได้ขายหมดเลยในเวลานั้นที่เราเริ่มใช้หนี้พอเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันเกินกว่าตัวเราที่เราจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เริ่มลำบากเริ่มทุกข์หนักหนาสาหัสก็เริ่มขายปลดขายแม้กระทั่งม่านผ้าม่านในบ้านก็ปลดขาย แชงเดเลียอะไรที่มีอยู่ขายหมดขายไปเป็นชิ้นๆแล้วก็สละบ้านไป แล้วเราก็หนี้ส่วนที่เหลือเราก็ค่อยๆทยอยใช้ไปใช้ไป ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะว่าใช่ว่าหมดแล้วแต่ว่าเรากำลังเคลียร์ให้มันจบซึ่งมันก็จะจบในช่วงประมาณปีหน้าช่วงประมาณ ปลายปี ก็จะเคลียร์จบสิ้นทุกอย่างก็เราก็รับผิดชอบทุกอย่างที่เราจะสามารถทำได้ พ่อแม่ก็ตกใจเหมือนกัน ตอนที่อาจารย์ตัดสินใจไปบวชเนี่ยคือเราละทิ้งอาชีพแล้วเราละทิ้งชีวิตแล้วพ่อแม่ก็อาจารย์ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้ว อาจารย์ก็พูดกับแม่ขึ้นมาลอยๆว่าจะไปบวชแม่อาจารย์ก็จะไปบวชนานไหมก็บอกว่าบวชยาว ไม่ได้กำหนดแม่อาจารย์ก็ร้องไห้เลยเพราะมันเหมือนมันทิ้งเขาจู่ๆคือกำลังดีทุกอย่างมันกำลังดีอาจารย์เคลียร์ทุกอย่างลงตัวหนี้สินเราก็ใช้ไปตามเหตุตามปัจจัย <coughs> แต่วันหนึ่งเราตัดสินใจมันเหมือนแบบจะทิ้งกันไปทั้งๆที่ภาระหนี้สินก็ยังมีอยู่เขาก็ร้องไห้ ว่าเราไม่ช่วยเหลือเขาไม่อะไรเขาทั้งๆมันยังเคลียร์ไม่จบ แต่เขาก็ตัดสินใจไปโดยไม่สนใจเขาเลยก็คืออยากจะไปอย่างเดียว จนวันหนึ่งเราคิดได้ว่าเฮ้ยไม่ได้เรามันทิ้งภาระเพราะเวลาเราไปภาวนาเงียบๆสงบอยู่คนเดียวเนาะอยู่ในป่า เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วต้องถอยกลับมาก่อนเพื่อเราเคลียร์ภาระรับผิดชอบตัวนี้ให้จบ แล้วตอนหลังมาเราก็เลย รับผิดชอบทุกอย่างมันก็มีหลุดไปหลายหลายก้อนและหลายหลายส่วนเนี่ยจบไปบ้างแล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังติดอยู่ที่ยังต้องเคลียร์ให้จบในปีหน้า เหนื่อยช่วงที่เรายังปฏิบัติธรรมไม่ได้รู้อะไรเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากอาจารย์อยากทำลายชีวิตตัวเองหลายครั้ง เพราะว่าอาจารย์มีภาวะเกือบจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในช่วงหนึ่งด้วยบวกกับการมีแฟนในสมัยก่อนด้วยมันพลุงพลังไปหมดทั้งหนี้สินทั้งแฟนทั้งปัญหาโอ้โหมันพลุงพลังไปหมดปัญหางานอีกอะไรอีกก็ทำให้อยากจะไม่มีชีวิตอยู่หลายครั้ง มันเหนื่อยจนแต่เราก็ไม่เข็ดก็พยายามจะไปหาเอาหนี้มาโปะหนี้เอาหนี้ตรงนั้นมาจ่ายซ้ายจ่ายขวา มันมองไม่เห็นไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนนั้นเพราะเรายังไม่เข้าใจวันหนึ่งเราเข้าใจเนี่ยเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเราเริ่มเข้าใจที่เราก็เริ่มค่อยๆเคลียร์เรารู้เหตุของมันแล้วอาจารย์เคยอดเคยกินข้าวไข่ต้มตลอด3 เดือนไม่กินอย่างอื่นเลย เพราะว่าเพื่อจะเคลียร์หนี้ที่มันรัดเรามากๆที่เขาจะมาทวงเราได้เนี่ย ตัดตัวนี้เลยเงินเดือนมาเท่าไหร่ไม่ไปใครชวนไปไหนก็ไม่ไปตลอด3 เดือนเพื่อเก็บเงินอย่างเดียวใช้หนี้ให้มันหมดไปก้อนๆไปมีทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติขายหมดไม่เหลือเลย อันเนี้ยในแม้กระทั่งเพื่อนที่ทำงานประจำด้วยกันเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องอัศจรรย์ว่าเรากินข้าวไข่ต้มทุกวันแม้เขาชวนเราไปกินก็ไม่ไปกินอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าตกใจว่าเราเนี่ยตัดตัวเองมากเพื่อให้มันจบเร็วๆที่สุดเพราะว่าอะไรเราทุกข์จัดในเรื่องของความทุกข์ทุกวันนี้อาจารย์ก็เลยพยายามเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวแบบในการสอนคนว่าเฮ้ยเราต้องรู้จักตัดตัวเองนะเราต้องรู้จักขวนขวายตัวนี้ไม่งั้นเราก็จะทุกข์อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ยอมตัดตัวเองเราต้องหยุดเป็นหนี้ด้วย ระหว่างนั้นอาจารย์ก็หยุดเป็นหนี้หยุดสร้างหนี้เพิ่มและเคลียร์หนี้ที่มีอยู่ทั้งหมด อับอายไหมในการเสียบ้านอับอายทุกอย่างจากเดิมเคยโชว์ทุกอย่างเลยอะถ่ายรูปโชว์ทุกอย่างมันสำเร็จความสำเร็จเราอะแต่วันหนึ่งเราต้องทิ้งความสำเร็จและต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้สำเร็จอะไรเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจต้องสละพวกนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด แล้ววันนั้นอาจารย์เห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าวันนั้นเนี่ย เราไม่ยอมสละทุกอย่างออกแล้วเอาตัวเองรอด ทุกคนมันจะไม่รอดหมดเลยเราเองก็จะไม่รอดครอบครัวเราก็จะไม่รอดณวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเห็นแก่ตัวเองแล้วในวันนั้นเพื่อกลับมาพัฒนาตัวเองใหม่แล้วจะได้ช่วยคนอื่นได้ด้วย
แล้วตอนที่เราเห็นว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์ว่ามันใกล้แล้วมันใกล้จะหมดแล้วมันโล่งขึ้น
โอ้โหมันโล่งเลยแม้ไอตัวที่มันรัดเราเนี่ยไอตัวที่มันเครียดคัดมากทวงอยู่เป็นประจำทุกวันทุกเดือนเนี่ยอันนี้เราเคลียร์จบปุ๊บมันโล่งเลยไอ้ที่เหลืออยู่ในระบบเนี่ยอันนี้สบายแล้วเพราะว่าเราเหลือรายได้เพิ่มขึ้นเราก็จ่ายรายจ่ายได้น้อยลงแม้มันจะมีหนี้สินอยู่ ก้อนเดียวแต่ไอ้ก้อนเนี้ยมันไม่เบียดเบียนต่อรายได้ของเราแม้จะตัดออกไปก็ยังเหลือเก็บยังเหลือพอที่จะไปเคลียร์ตรงอื่นได้อย่างเงี้ยหรือมันจะพอดีแต่มันก็ไม่ทุกข์กับเรื่องนี้แล้วเพราะอะไรเราไม่ต้องมาเดือดเนื้อร้อนจากการโทรทวงของเขาอย่างเงี้ยอันเนี้ยสบายขึ้นมากโล่งเลย
เรียกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เราสามารถสอนคนอื่นได้
ใช่ถูกต้องนั่นคือส่วนเราได้เห็นธรรมะพุทธเจ้าว่าเราธรรมะพุทธเจ้าไปแก้ไขตัวเองว่าไปแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุอยู่ตรงไหนเราไปแก้ที่ตรงนั้นเมื่อก่อนเราแก้ปลายเหตุหมดเลยเป็นหนี้เราดันไปขอพรเทพเทวาให้เทพเทวาอวยพร เราอยากได้อะไรเราไปแก้เป็นหนี้เป็นสินเจ้าหนี้จะมาแล้วโปรดเมตตาลูกด้วย มันก็ไม่มีอะไรช่วยเราได้มันก็มีแต่อะไรเอ้ยกูขอหยิบยืมเงินตอนนั้นหน่อยขอหยิบยืมเงินตอนนั้นก็ใช้แล้วก็ไปขอบคุณเทพแต่ความเป็นจริงเราไปขอบคุณเทพ แต่เราไปขอยืมหนี้เป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเอาหนี้ตรงนั้นมาโปะตรงนี้แต่ความเป็นจริงมันควรเป็นความสามารถของเราเองพอเวลาเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็เลยว่าเฮ้ยเราทุกข์กับเรื่องเนี้ยไปแก้อะไรตรงไหนก็ไม่รู้มันไม่ได้แก้ได้เลยเรากลับมาแก้ที่ต้นเหตุตามหลักคำสอนนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าอาจารย์เลยเอาประสบการณ์ตรงเนี้ยไปบอกสอนคนอื่นโดยอาศัยหลักเหตุผลของธรรมะพุทธเจ้าเป็นตัวรองรับที่อาจารย์ทำมาแล้วว่ามันใช้ได้จริง
ต้องบอกเลยว่าหลายคนชื่นชอบในการสอนธรรมะสไตล์อาจารย์เบียร์ทำไมถึงต้อง hardcore ขนาดนั้น ไปฟังเหตุผลกันค่ะ
งานศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จำเป็นตายแล้วยัดเข้าเตาเลยก็ได้เพราะมันช่วยอะไรคนตายไม่ได้แล้วมันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเอง มันเป็นสไตล์การเคลียร์คน สไตล์การสอนของอาจารย์เนี่ยจะแตกต่างกับของคนอื่น เมื่อก่อนก็เหมือนคนอื่นแรกๆอาจารย์ไลฟ์สดเนี่ยเหนียมมากเขินกล้องไปหมดมองไม่ถูกวางไม้วางมือไม่เป็นแต่หลังชินกล้องก็ใส่ยับเลยทีนี้ความเป็นตัวเองอาจารย์รู้สึกว่าคือสมัยอาจารย์เป็นพนักงานประจำเนี่ย อาจารย์เป็นคนคุยอะไรกับใครอะสนุกไปหมด นินทาเจ้านายก็สนุก คือเป็นพนักงานประจำอะเนาะเราชอบนินทาเจ้านายเนาะคนอื่นก็จะมาชอบรวมแก๊งกับอาจารย์อย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งนินทากันคนอื่นฟังเรานินทาเจ้านายมันไม่ใช่เรื่องแบบ เอ้ยมันด่าแล้วมันกลายเป็นแบบเครียดอ่ะมันกลายเป็นด่ากันแล้วมันตลกขำนั่งขำกันแต่นินทาอยู่นะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันเป็นความสามารถของเราในการพูดสื่อสารให้คนเนี่ยฟังแล้วเข้าใจง่ายรู้เรื่องแม้เราจะเวลาเราเป็นวิทยากรในบริษัทเราสอนคนอบรมพนักงานเนี่ย พนักงานก็ฟังตลกดีมันเข้าใจเราก็เลยเฮ้ยเอาสไตล์ตัวเราดีกว่าโผงผางโวยวายเสียงดัง เราก็เลยลองใช้ดูเวลาเราด่าลูกน้องลูกน้องมันขำเว้ยทำไมไม่กลัวเราเลยวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยใช้สไตล์นี้ในการสอนทีนี้เราก็มานั่งพิจารณาว่า ตอนหลังๆมาเริ่มพิจารณาเอ๊ะถ้าเราสอนเรียบๆแบบนี้ต่อไปมันไม่เป็นความเป็นตัวเองเลยอะเรารู้สึกว่าเวลาสอนเป็นตัวเองมันไม่เป็นตัวเองอะเหมือนธรรมะมันไม่ออก ความกระแทกกิเลสคนมันไม่ออกเราก็เลยกลับมาเป็นตัวเองดีกว่าก็เริ่มใส่จริงจัง เรามาพิจารณาในความจริงจังได้เพราะอะไรเพราะเราเห็นว่าคนเริ่มป่วน คนเริ่มเข้ามาป่วนมากขึ้นเริ่มไร้สาระมากขึ้นเริ่มแบบ ไม่มีประโยชน์ไม่มีแก่นสารเราก็เริ่มแล้วทีนี้จะเอายังไงดีจะรับมือกับมันยังไง วิธีการเดียวที่จะไล่พวกนี้ออกได้คือต้อง พูดแรงๆแบบนี้แล้วก็แทกคนออกไปเลยคือกันคนออกไปเพราะนั้นวิธีการสอนของอาจารย์เนี่ยเป็นการกรองคนส่วนหนึ่งกรองคนระดับหนึ่งการกรองคนคืออะไรกลุ่มคนตื่นธรรมใน TikTok จะมี2ช่องช่องหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคนตื่นธรรมก็คือช่องหลักที่มีคนติดตามเกือบ2ล้านคนเนี่ย ช่องเนี้ยกระแทก กรองคนพอเวลากรองคนเสร็จแล้วพวกความเห็นผิดกรองความเห็นผิดออกความเห็นผิดออกเคลียร์ความเห็นผิดเคลียร์เสร็จปุ๊บอ่ะใครทนอยู่ได้ ทนต่อการเพ่งพิสูจน์แล้วมาแยกออกมาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ ทีนี้แหละจะเริ่มเอาคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยใส่อัดลงกลุ่มนี้เลยเพราะอะไรพวกนี้เคลียร์ความเห็นผิดมาแล้วก้าวเดินมาสู่กลุ่มนี้แล้วพอเวลาอยู่กลุ่มนี้เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้เริ่มรู้ธรรมะพุทธเจ้ามากขึ้นดึงมาปฏิบัติต่อที่บ้าน